สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่ต้นยางนาคือเก่านะคะ ยางนาไม่ใช่ยางพารานะคะ มาคลิปนี้ก็เป็นคลิปของอาจารย์แอดกาแฟดำค่ะ เนาะ ถึงเป็นอาจารย์เลยล่ะค่ะ เป็นครู เป็นอาจารย์ที่ให้หวยเลยค่ะ เนาะ เข้าได้เข้าดี ลาววัดใจมื้อคืน 0770 ป๊าดเนาะ มาเข้ากันหลายๆ เจ้ากันนำ 70 ตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ พุ้นต้นยางนาเจ๊แดง ใหญ่บ่ท่อกันอยู่ เป็นนำที่ดินวะเนาะ ดินไม่ดีก็ไม่สวยเนาะ ต้องหาที่ดินเนาะ แต่หม่องใดดินมันดีนะ มันก็ขึ้นงามค่ะนี่ ดินมันแน่นก็บ่ขึ้นเนาะ ตรงไหนดินหลวมๆ จะขึ้นง่ายค่ะนี่ ดินหลวม เอาดินใหม่มาถมเด้อค่ะเด้อ ถ้าดินเก่ามันแข็งนะ ต้องแนะนำว่าเอาดินใหม่มาถมมันจะงามเลยค่ะ เนาะ ฮากมันจะได้ฟูขึ้นมาเทิงๆ เนาะ คิดว่าเนาะ เดี๋ยวจะหาดินใหม่ไปถมเนี่ยค่ะ เอาอีกจักรถบ่มาใส่ถมค่ะ ยางนาปลูกไว้กินเห็ดค่ะ พามาเลาะเบิ่งธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮา ถ้าเบิ่งถ่ายไปเรื่อยๆ ทุกปีทุกปีจะแตกต่างขนาดใด ถึง 5 ปี 10 ปี ต้นมันจะสูงท่วมหัว จะเป็นป่าค่ะ ก็จะเป็นป่ากลางทุ่งนะคะ กลางทุ่งนานะคะ นี่ จะเป็นป่ากลางทุ่ง เขาเจ้าปลูกใส่เห็ด เขาเจ้าปลูกถี่ๆ กันเด้ วาเดียว วาเดียวเขาเจ้าปลูก เดี๋ยวเจ๊แดงจะเอามาซ้อนบ้างนะ ให้ซุมนี้ใหญ่ก่อนก็ปลูกต้นน้อยขึ้นซ้อนอีก ใส่เชื้อเห็ดลงไปอีก บ่ได้กินให้มันฮู้ไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักเห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ สำหรับเจ๊แดงเป็นของใหม่ที่น่าทดลอง อยากทดลองเบิดทุกอย่างค่ะ นะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจและหาโอกาสให้ตนเองบ่อยๆ นะคะ ให้โอกาสตนเองมาก เริ่มจากรวยน้อยไปหารวยหลาย เริ่มจากค่าแรง 160 ขึ้นไป 200 ขึ้นไป 300 ขึ้นไปมื้อละ 400 ขึ้นไปมื้อละ 500 เนาะค่ะนะ ล่าสุดเจ๊แดงก็ไปทำเงินมาเดือนละ 30,000 นะ ความรู้จบ ป.4 ไปหาเงินได้เดือนละ 30,000 ได้เดือนละ 26,000 24,000 หาขนาดไหนเนาะ กับท่านผู้ชม ตั้งใจมุ่งมั่นขยันอดทน แล้วก็ ทำอะไรให้ลงมือทำแต่ก่อนมันทำบ่ได้มันบ่มีเงินทุกมื้อนี้มีปัญญาและมีเงินมันก็ทำได้นะคะ แต่ก่อนนี่มีปัญญาขนาดไหนก็ทำบ่ได้เพราะว่าเราขาดเงินขาดทรัพย์ทำอะไรไม่ได้เนาะแต่ทุกมื้อนี้ถ้ามีเงินน่ะ สามารถเอาสมองและปัญญาของเราพัฒนาการ มาเป็นโน่นเป็นนี่ตามที่เราคิดตามที่เราฝันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งหวยเซียน ไปเบิ่งหวยแอดกาแฟดำนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ ไม่ว่ามีปัญหาเรื่องด้านสายตาแล้วก็กระดูก เข่ากระดูกคอกระดูกข้อแขนขามันดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดเนาะค่ะทักมาเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งเลขนำกันค่ะบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม มาจากไร่จากนาแล้ว นะ แอดกาแฟดำ ชุดวัดใจโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ วัดใจรัฐบาลไทย1 กุมภาพันธ์ 2569 3ตัวบน 3ตัวบนนะคะ039อ้าว ออกเล่าเมื่อคืนนี่ดิ ว้าย ออก039เมื่อคืนนี่แหละเมื่อคืนรูด0กับรูด3แต่รูด0กับตัวเจาะกับ70แล้วก็39ตรงๆบ่ได้เอา93เด้39ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ5 8 3อ๋อ ค่ะ ไปเนาะ ให้รัฐบาลไทยมาออกลาว หรือสิออกลาวตัวนี้บ่ค่ะท่านผู้ชม309 093เอาพลิกกลับไปกลับมานี่แหละ แล้วก็ เอ้า มันสิออกตามกันอีหลีบ่ มื้ออื่นบ่เลขออกฮะ อ๋อ แล้วก็03แล้วก็83แล้วก็85ค่ะ ถ้ามา3ก็สิ เอาแสดงว่าเลข3มาแห้งดิ งวดนี้นะ ถ้าออกตามลาวนี่ก็สิเป็น39เลยล่ะค่ะ เพราะออก039เนาะ แล้วก็มีข้างล่างด้วยเนาะ ล่าง ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรกันในหน้าจอ นะคะ ถ้าไม่เอาสบู่นะตัวนี้600ตัวนี้600แถมสบู่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอาสบู่เอาแต่ครีมจะให้เท่าใดว่าซั่น ก็ 1,100 บาท บวกค่าส่ง50 บาทเนาะ มันน่ะ ก็ ถ้าเพิ่มอีก50คุณก็ได้สบู่ ถ้าเอาแค่2ตัวนี้ก็ลดไป50 บาท มีค่าส่งด้วยเนาะ ถ้าตัวนี้เพิ่ม50 บาทไม่มีค่าส่งเท่ากับได้สบู่ก้อนละ50 บาทนี่มันคุ้มค่านะแต่นี่ต้นทุนเฮากับมากกับร้อยแล้วเนาะ มาร้อยแล้ว รับรองว่าเขาดีจริงๆค่ะใส่ดีจริงๆหาว่ามีอีกแล้วหน้าชินุ่มนุ่มนุ่ม แล้วก็กระชับ รูขุมขนบ่มีเลยล่ะตามว่ามีบ่มีเลยหน้าเจ๊แดงแต่ก่อนรูขุมขนกว้างคือกันเนาะพอใส่ตัวนี้แล้วจะบ่มีรูขุมขนเลยแล้วก็ริ้วรอยตื้นๆน่ะ ลึกๆน่ะจะ บ่มีร่องน้ำหมากแม้แต่ก่อนร่องน้ำหมากลึกๆทุกวันนี้ไม่มีร่องน้ำหมากเลยนะ ก็ตัวนี้บำรุงสายตาด้านปัญหาบำรุงร่างกายพร้อมค่ะเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายทุกส่วนเลยเน้นที่ดวงตานะคะ บำรุง ข้างล่างเพิ่นบ่ให้ตัววิ่งตัวเด่นเด้อค่ะเพิ่นให้มาแบบนี้เลย ข้างล่างก็ให้64ติด6ค่ะงวดนี้อาจารย์ใดก็มา6แต่ว่าผู้ใดสิจับถือคู่ ก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ คือตัวเด่นนะ ก็คือ สำหรับเลขเด่นนี่05นี่มาแทบ คิดว่าเป็นบน คิดว่าทิ้งบ่ได้นะคะ05นี่05นี้ทิ้งไม่ได้เลย มาแทบทุกอาจารย์เลย เนาะ บ่บนกับล่างค่ะงวดนี้เจ๊แดงมั่นใจว่า0นี่สิติดบนแน่ งวดก่อนนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงสิสรุปหวย สำนักต่างๆอาจารย์ต่างๆที่ลงคลิปในของเจ๊แดงเนาะเนาะ ว่ามีอาจารย์ไหนบ้าง ผู้ใดจะสิได้เบิ่งใน คลิปสรุปหวยถ้าบ่มีโอกาสเบิ่งของแต่ละคลิปละคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากซื้อสินค้าแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอได้เลย สำหรับชุดวัดใจ นะคะ เมื่อคืนนี่ออกที่07อยู่ตำแหน่งนี้เนาะเพิ่นให้07สำหรับลาววัดใจเนาะ07งวดก่อน34ออกอยู่ตรงตำแหน่งนี้ นี่ตรง03 34งวดนี้ออก007ตำแหน่ง85เนาะ มันก็ออก70ค่ะ สำหรับ39นี่ก็เป็นรัฐบาลลาวออกเมื่อคืนนี่039เนาะ7039โอเจแดงนี่ถูกทั้งรูด0ถูกทั้งรูด3ถูกทั้ง70ถูกทั้ง39พอได้ซื้อเนื้อลาบอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณแอดกาแฟดำแล้วก็เซียนทุกเซียน ด้วยนะคะให้เฮามาวิเคราะห์ตัวใดตรงกันตัวใด อาจารย์นี่มาเท่าใด เซียนฟังทนเพิ่นก็ให้0นะ มันก็มี07ด้วย แล้วก็แอดกาแฟดำมันก็มี07แล้วก็อาจารย์โอก็มี ใช่07เหมือนกัน07เหมือนกันก็เลยเจาะที่07กับ39 39เป็นตัวเก่าก็เจาะเพราะว่าเลขอาจารย์โอนี่เข้าบ่อยนะคะเนาะ ก็ได้น้ำเพิ่นคือกันเมื่อคืนนี่ ก็เข้ากันกับเซียนเฮา3เซียน4เซียนเนาะเนาะ เจ๊หมวยก็เข้าตัวรูดนะคะ0นะ เข้าตัวเลข0แล้วมาตรงกันก็เลยได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาขอให้คลิปหน้าเจอกันใหม่ในสรุปหวยเนาะค่ะคลิปนี้เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ